ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็พบกับผมอาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ถ่ายตัวสินค้าอีกเครื่องนะครับผมตัวนี้ ทำการจัดส่งนะครับจะทำการจัดส่งไป สถานีตำรวจบ้านโป่งนะครับผมส่งไปจังหวัดราชบุรีนะครับตัวนี้ก็มีลูกค้านะครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นนะครับได้ทำการสั่งซื้อนะครับ ไว้นะครับผมก็ทำการจ่ายเงินโอนเงินไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha psr S950 นะครับสินค้ามือสองนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆตัวเครื่องนะครับผมก่อนจัดส่งนะครับ ตัวนี้สภาพ 90% นะครับผม เป็นสินค้ามือสองนะครับ เบื้องต้นก็ลงเสียงลงจังหวะไทยต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมปรับตกแต่งเสียงต่างๆไว้ให้เรียบร้อยนะครับใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ความสามารถครบครันนะครับผมในเครื่องเดียวเลยนะครับเล่นงานออกงานจบในเครื่องเดียวเลยนะครับผมเสียงต่างๆนะครับเครื่องดนตรียอดฮิต จังหวะไทยไม่ว่าจะเป็น ลำวงลำเพลินนะครับลำซิ่งสามช่านะครับ จังหวะลาวไทยต่างๆนะครับบีกิน นะครับครบทุกอย่างนะครับผมในเครื่องเดียวเลยทั้งจังหวะเพลงต่างๆนะครับ นะครับผมเสียงสุดยอดนะครับผมยิงเสียงจาก ทางผมเองนะครับผมเสียงเครื่องดนตรียอดฮิต เครื่องดนตรีอีสานพิณแคนซอโหวตต่างๆนะครับผมจัดติดตั้งใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้ารับเครื่องไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับ เบื้องต้นสินค้าสมบูรณ์นะครับผมเช็คสินค้าก่อนส่งให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับผมใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น S เป็นซีรีส์ S950 นะครับตัวนี้สามารถเสียบไมโครโฟนได้นะครับผมที่ข้างหลังตัวเครื่อง นะครับจะมีช่องเสียบ ไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับผมแล้วก็จะมี volume ปรับ นะครับสามารถปรับเอฟเฟกต์ระบบเอฟเฟกต์ต่างๆเหมือนมิกเซอร์ได้เลยนะครับผมปรับระบบต่างๆนะครับใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับแบบมิกเซอร์เลยนะครับ สามารถร้องเพลงในตัวเครื่องได้เลยแล้วก็เล่นในตัวเครื่องสามารถเอากีตาร์เอา เครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆนะครับต่อเข้าไปได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียบเข้าเครื่องเสียงก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับหรือ USB นอกได้นะครับผมก็ป้อนข้อมูลจังหวะต่างๆผ่าน USB ได้เลยนะครับหรือว่าจะเล่นจังหวะต่างๆผ่าน USB ได้เลยนะครับผม ลงจังหวะง่ายครับผมป้อนจังหวะเข้าเอาจังหวะออกง่าย นะครับแล้วก็บันทึกเสียงอะไรต่างๆคือความสามารถมีเยอะมากมายเลยนะครับผมในเครื่องนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะครับผมตระกูล Yamaha PSR S ต่างๆนะครับผมก็ที่คนไทยนิยมเล่นกันนะครับตัวนี้เป็น 950 นะครับจะมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับผมตัวอย่างเสียงนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการฟังตัวอย่างเสียงนะครับผมก็ได้ทำคลิปรีวิวตัวอย่างเสียงหรือว่าเล่นโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมวางคลิปวิดีโอให้ดูใต้คลิปนี้นะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าสนใจก็ กดเข้าไปฟังเสียงได้นะครับผม เสียงของรุ่นนี้นะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆก็มีนะครับตัวอย่างเสียงนะครับผม ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจคีย์บอร์ดนะครับผมคีย์บอร์ดอิเล็กโทนนะครับรุ่นตระกูล yamaha ที่ยอดฮิตของคนไทยนะครับผมเล่นดนตรีนะครับออกงานเวทีออกงานต่างๆได้ครบครันเลยนะครับผมหรือว่าไปเล่นสดหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถยิงเสียง sampling ได้นะครับผมยิงเสียง sampling ลงจังหวะไทยเครื่องดนตรีสดนะครับเล่นดนตรีสดอะไรต่างๆสมจริงนะครับได้เลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับรุ่นนี้นะครับก็ราคาย่อมเยานะครับ ก็มีเสียงชุดเสียง sampling จำหน่ายด้วยนะครับผมเสียง sampling ของ Yamaha นะครับตระกูล PSR S ต่างๆนะครับมีจำหน่ายของทุกรุ่นเลย นะครับแล้วก็มีจังหวะไทยอีสานต่างๆรำวงนะครับภาคกลางอะไรต่างๆนะครับมีครบหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีตั้งแต่รุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่เลยนะครับผมจังหวะเสียงแซม อะไรต่างๆเครื่องคีย์บอร์ดนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับโทร 0626126113 อาจารย์สมานนะครับ ID Line นะครับผมก็ เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับผมก็พิมพ์ชื่ออาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็จะเจอผมใน Facebook นะครับก็ ติดต่อเข้ามาพูดคุยปรึกษาเรื่องคีย์บอร์ดอะไรต่างๆได้นะครับผมหรือสนใจซื้อเครื่องคีย์บอร์ดก็มาพูดคุยกันได้มีงบเท่าไหร่ก็ ลองมาปรึกษากันได้นะครับผมทางผมเป็นกันเองนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปไปนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับผมกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อาจารย์สมานมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผมกดติดตามข้างล่างนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะ ไม่พลาดการรับชมคลิปต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมาสอนหรือว่ามารีวิวคีย์บอร์ดให้ดู อีกมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ